เรื่องเล่าผี ตอน
พ่อค้าปลาทูเผชิญสมิงพระ เรื่องราวที่พี่น้องกำลังจะได้รับชมกันต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ส่งเข้ามาเล่าโดยคุณทัดเทพครับ ซึ่งคุณทัดเทพได้เขียนมาเล่าว่า เรื่องราวที่ผมจะเล่านี้ มันเกิดขึ้นมานานมากแล้ว ซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ตอนที่ปู่ทวดของผมท่านยังอยู่พม่าครับ และผู้เฒ่าผู้แก่ในตระกูล ก็ได้ถ่ายทอดเรื่องนี้สืบทอดต่อๆกันมา จนมาถึงรุ่นผม โดยเรื่องราวนั้นมีอยู่ว่า เมื่อสมัยก่อนโน้น ได้มีชายคนหนึ่ง เขามีอาชีพขายปลาทู และมีอยู่ครั้งหนึ่ง เขาก็ได้นำปลาทูไปเร่ขายให้กับผู้คนในหมู่บ้านที่อยู่กลางป่า ซึ่งปลาทูของเขา ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ขายจนหมดเกลี้ยงภายในวันนั้นเลย พอถึงเวลาค่ำ ชายคนดังกล่าว เขาก็ไปขออาศัยนอนอยู่ที่วัดท้ายหมู่บ้าน โดยในวัดแห่งนี้จะมีพระชรารูปหนึ่ง จำวัดอยู่ ซึ่งพระท่านก็อนุญาตให้นอนพักในวัดได้ ซึ่งในคืนนั้น พ่อค้าปลาทูก็นอนหลับพักผ่อนอย่างเป็นปกติสุข ไม่พบว่ามีสิ่งรบกวนแต่อย่างใด พอถึงตอนเช้าของวันต่อมา เมื่อจัดเตรียมข้าวของเสร็จแล้ว คนขายปลาทู ก็ได้ไปกราบลาหลวงพ่อ ก่อนที่จะออกเดินทางกลับบ้าน ผ่านไป2 ปีกว่าๆ คนขายปลาทูและพี่ชายของเขา ก็จะเอาปลาทูออกไปขายอีก ผู้เป็นพี่ชายเลยถามน้องชายว่า วันนี้จะไปขายที่ไหน น้องชายก็ตอบว่า มีอยู่ที่หนึ่ง เดี๋ยวจะพาไป เพราะเคยเข้าไปขายเมื่อ2 ปีที่แล้ว ที่นั่นปลาทูขายดิบขายดีมาก แล้วสองพี่น้องก็ออกเดินทาง มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านดังกล่าว ซึ่งระยะทางนั้นก็ค่อนข้างไกลอยู่พอสมควร ต้องใช้ม้าบรรทุกปลาทูไปขาย ทั้งสองคนเดินทางกันตั้งแต่เช้า กว่าจะไปถึงหมู่บ้านกลางป่า ก็5 โมงเย็นแล้ว พอเข้าไปในหมู่บ้าน ก็พบว่าบรรยากาศ มันเงียบอย่างผิดปกติ จากที่เคยมีผู้คนมากมาย มีเสียงเด็ก เสียงชาวบ้าน เสียงหมูหมากาไก่ที่ดังกันจอแจ แต่มารอบนี้ กลับไร้ซึ่งสรรพเสียงของสิ่งมีชีวิต มีแต่ตัวบ้านที่ดูเงียบเหงา ไม่มีคนอยู่อาศัย สองพี่น้องก็แปลกใจ ว่าทำไมถึงไม่มีคน ชาวบ้านเขาหายไปไหนกันหมด ตอนนั้นบรรยากาศ มันก็เริ่มที่จะค่ำ ผู้เป็นพี่ เลยถามน้องชายว่า คราวก่อนมาพักที่ไหน น้องชายก็ตอบว่า นอนที่วัดท้ายหมู่บ้าน ที่นั่นมีพระชรารูปหนึ่ง ท่านจำพรรษาอยู่เพียงลำพัง แล้วสองพี่น้องก็พากันมุ่งหน้าไปที่วัด พอไปถึงวัด ผู้เป็นน้องชาย ก็ตะโกนเรียกหาหลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อ ท่านก็รีบวิ่งออกมา ด้วยท่าทางที่เหมือนกับคนหิวกระหาย จากนั้นหลวงพ่อได้ล้วงเอาปลาทู ออกมากินจนเกือบจะหมดเข่ง เมื่อเห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น น้องชายก็รู้แล้วว่ามันผิดปกติ เขาเลยขยิบตาให้พี่ชายเพื่อจะสื่อว่า ให้รีบกระโดดลงน้ำ แต่พี่ชายเขากลับไม่เข้าใจ ว่าน้องชายขยิบตาทำไม แล้วทันใดนั้นเอง พระชราก็พุ่งเข้าตะครุบร่างพี่ชาย ด้วยท่าทางที่เหมือนกับสัตว์ร้าย และจบชีวิตของผู้เป็นพี่ชายอยู่ตรงนั้น ซึ่งนั่นก็ทำให้แน่ใจแล้วว่า หลวงพ่อชรารูปนั้น เป็นเสือสมิงอย่างแน่นอน แล้วยังไม่พอ พระชราได้หันมาทางน้องชายเพื่อหมายจะเอาชีวิตอีกคน แต่น้องชายนั้นไหวตัวทัน เขารีบโดดลงน้ำสักก่อน ก็เลยรอดชีวิต จากนั้น พระชราที่เป็นเสือสมิงก็หันกลับไปกัดกินร่างของพี่ชาย ตอนนั้น น้องชายทำอะไรไม่ได้ เลยได้แต่เสียใจ และหวาดกลัวตัวสั่น อยู่ในสระน้ำไปตลอดทั้งคืน จนกระทั่งรุ่งเช้า ก็ได้ยินเสียงพระชรารูปนั้น เดินเข้ามาใกล้ๆซากร่างของผู้เป็นพี่ชาย แล้วพูดขึ้นมาว่า
<laughs> ไม่ได้กินอะไรแบบนี้มานานแล้ว
พอสบโอกาส ชายผู้เป็นน้องก็รีบวิ่งออกมาจากหมู่บ้าน แล้วมุ่งหน้าไปตามหาผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้าจากทั่วทุกสารทิศ ซึ่งก็ใช้เวลารอนแรมอยู่ถึง3 เดือนเต็มๆ พอหาผู้มีอาคมมาได้7 คนแล้ว เขาก็ตระเตรียมอุปกรณ์ต่างๆรวมไปถึงไม้ไผ่ เพื่อที่จะเอามาสานทำเป็นวัวธนูอาคม พอเตรียมของจนเสร็จหมดแล้ว ทั้งกลุ่ม ก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้า กว่าจะไปถึงที่วัดก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วล่ะ พอมาถึง ผู้มีอาคมทั้ง7 คน ก็ได้สานเส้นตอกไม้ไผ่ให้เป็นรูปวัว และบริกรรมคาถาอาคมเพื่อปลุกเสกวัวธนู เสร็จแล้วก็ตะโกนเรียกพระชรา พอได้ยินเสียง พระชราก็เดินออกมา จากนั้น หุ่นวัวไม้ไผ่ ก็ค่อยๆกลายร่างเป็นวัวตัวใหญ่ มีเขาแหลมคม วัวธนูทั้ง7 ตัวได้วิ่งเข้าใส่พระชราเสือสมิงอย่างรวดเร็ว พอโดนวัวทั้ง7 ตัววิ่งเข้าใส่ เสียงต่อสู้ที่เกิดขึ้นนั้น จากตอนแรกที่มันเป็นเสียงของคนกับวัว ก็กลับกลายเป็นเสียงของเสือโคร่งกับวัวสู้กัน เสียงของการต่อสู้นั้นมันดังสนั่นและรุนแรงมาก สัตว์อาคมทั้งสองฝ่าย ต่อสู้กันจนเกือบถึงเช้า แล้วเสียงก็เงียบลงไป จากนั้นผู้มีอาคม ก็ร่ายคาถาขึ้นอีกครั้ง แล้วร่างของวัวธนูทั้งหมด ก็กลับกลายเป็นหุ่นไม้ไผ่สานเหมือนเดิม ตอนแรกก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปดู แต่แล้วมีผู้เฒ่าคนหนึ่ง ที่อาคมเขาแก่กล้าเหนือกว่าคนอื่นได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆก็พบว่ามีเสือโคร่งที่ตัวใหญ่มาก นอนแน่นิ่งสิ้นใจอยู่ในพุ่มหญ้า ตามร่างของเสือสมิงเต็มไปด้วยร่องรอยที่ถูกแทงจากเขาของวัวธนู พอปราบเสือสมิงพระชารา จนสิ้นชีพแล้ว ทุกคนก็พากันเคลื่อนขบวน กลับออกมาจากหมู่บ้านร้างแห่งนั้น และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวลี้ลับเขย่าขวัญ จากคุณทัดเทพ ด้วยนะครับ
ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ